สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Falling กันนั่นเองนะครับซึ่งเป็น map ที่มันจะมีบล็อกหล่นมาจากท้องฟ้าเรื่อยๆนะครับซึ่งเราจะต้องทำภารกิจตามที่เขาบอกนะครับผมก็ภารกิจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอให้นะปึ๊บก็ประมาณนี้เลยภารกิจก็บอกเลยว่าโคตรเยอะนะบอกตรงๆเลยว่าขี้เกียจมากๆเลยวันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องไข่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะไอ้ตรงป้ายที่เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าเกมนะครับเราก็มาดูการตั้งค่าเกมกันดีกว่านะครับก็สามารถตั้งได้หลายอย่างเลย อันนี้เราก็สามารถเลือกความยากได้ไม่เอา easy ดีกว่า
<laughs>
แล้วเราก็สามารถเลือกขนาดไซส์ของเราได้นะครับว่าเราจะเอาขนาดไซส์เท่าไหร่ คือไซส์ที่เราแบบไปเล่นนะฮะ มันจะมีตั้งแต่ 25 50 101 กับ 200 เพราะฉะนั้นเราจะเอา 50 แล้วก็ Keep Inventory ก็เป็น True นะ เพื่อให้ของไม่ตกนั่นเอง มาเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อยากรู้สิว่าเราจะทำภารกิจได้กี่ภารกิจใน 1 EP นะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นแบบที่เขาเคยสร้างแล้วก็เป็น YouTube ของเขาสตาร์ทเกมไปเลย สตาร์ท
มาแล้วมาแล้วพี่
โอเคปิดใช้แล้วมานี่บล็อกลงมาแล้วนะบล็อกก็จะลงประมาณนี้เลย เพื่อไม่การเสียเวลาเราต้องรีบทำเกมให้ดีนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องหาไม้ก่อน ไม้อยู่ไหน
กอก้านี่พี่
โอเค ระหว่างรอไม้เราขุดดินไปก่อนก็ได้ ขุดให้หมด ขุดให้หมด เอาดิน เอาดินมาหน้านี้ มาขุดดินไปขุดดินไป ตอนนี้ยังไม่มีไม้ drop ลงมา เราก็มี slime เกิดด้วย
ว้า
slime ฆ่ามันฆ่ามัน
ครับผมครับตัวครับแล้วพี่
มันเกิดมาได้ไงเนี่ย
ลาก่อน
มันมีภารกิจเกี่ยวกับ slime ป่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะไม่มี
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ปึ๊บปึ๊บ
กันเหนียวกันเหนียวเผื่อไว้ก่อน
slime ball เอามา craft เชือกไง เอาไว้แบบผูกเชือกสัตว์
ครับตัวครับแล้วพี่
เออดีมากดีมาก ก็ถ้าเราอยากให้สัตว์เกิดเร็วๆนะ เราจะต้องวางบล็อกเนี่ยให้มันติดกับดินนะ เดี๋ยวดินมันจะแพร่กระจายหญ้าเองนั่นแหละ ที่ผมขุดดินมาเพราะอย่างนี้แหละนะฮะ ไม้ยังไม่ drop เลยยังไม่เห็นไม้เลย อันนี้เห็นไม้ละ ขุดไม้มาก่อน
ดินผมขุดได้3-4 อันแล้วพี่
มีไม้หลากหลายชิ้นนะฮะ นี่ก็เจอแร่ทองด้วย
ให้บล็อกหญ้าเป็นอาณาเขตเยอะๆซึ่งมี quest หนึ่งที่
ขุดเยอะๆขุดเยอะๆภารกิจแรกนะเขาให้เราทำบังเกอร์ก่อน
ใช่บังเกอร์
คือเป็นบังเกอร์ใต้ดินฮะ ก็คือมันไม่มีใต้ดิน เพราะฉะนั้นเราจะทำบนบก
ถ้าทำไม่ทันเนี่ยบอกเลยโคตรนรกอะถ้าทำไม่ทันอะ
ทำไม่ทันนี่คือยากนะ เราต้องรีบทำให้เร็วที่สุด ครับขวามาละ ขุดดินขุดดิน พยายามขุดดินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
คือ บล็อกอะไรก็เอาหมดอะตอนนั้น <laughs> ขอแค่แบบ
ใช่ใช่เอาให้หมด เอาให้หมดเดี๋ยวถ้ามันตกลงมาเยอะนี่จะซวยเอา
มีบล็อก
จังหวะนี้ขุดหินไปก่อน
โอ้ย
ดินไม่ต้องเอาแล้ว
ลองมองไปข้างบนดิรู้สึกแบบเยอะมากอะ
ไหนอย่างเยอะคือตกไปเรื่อยๆนะชิวๆ <laughs> ไม่ต้องไปหาของเอง โอเคเดี๋ยวเราทำบังเกอร์ดินก่อนละกันนะทำบังเกอร์ใต้ดิน อ๋อ คือทำบังเกอร์ไม่ต้องใช้ดินอะไรใช้อะไรก็ได้ โอเค โอเคครับ เป็นขวานหิน เอ้ย ที่ขุดหิน เรียบร้อย ตัดไม้ก่อนตัดไม้ เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นหินให้หมดเลยนะฮะ เพราะว่าไม้นี่แบบจะไร้ค่านะ ถ้าเราได้หิน
บอกเลยถ้าใครคิดว่า จะต่อบล็อกเพิ่มไปนอกเกาะนี่
มันต่อไปไม่ได้นะ คือมันหยุดมันตันได้แค่นี้
ใช่ต่อไปไม่ได้
เผื่อใครสงสัย คือถ้าเราออกไปคือเราตายเลยอะเฮ้ย อ๋อ รู้แล้วว่าใต้ดินเขาหมายถึงอะไร ถ้าสมมติแบบมัน drop มาเยอะใช่ไหมแบบไอ้พวกบล็อกมัน drop มาจากท้องฟ้าใช่ไหมมันก็จะเป็น มันก็จะรกใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นไอ้นั่นไงใต้ดิน
แต่เราจะทันกลางคืนหรือเปล่า
กลางคืนนี่ monster ก็เยอะสมควรไหนที่ขุดนี่ขุดทองได้ไหมเนี่ย
ก็เกาะใหญ่
เอ้าที่ขุดหินขุดทองไม่ได้ฝนตกแล้ว
อุ้ยฝนตกเอาแล้วพี่ใต้ดินด่วนๆเลยตอนนี้
ว้าย มืดแล้วครับมืดแล้วครับ monster เกิดแน่นอน มาแล้วครับตัวแรก มาแล้วโอ้โหไข่หลังข้างหลังเพียบเลย
หลังไหนไม่เห็นมีเลย
<laughs> มี skeleton นั่นน่ะยืนอยู่อะ
อ๋อโห
โอ้
ต้องโอ้โห
เอาดินก่อนเอาดินก่อน
เอ้ยพี่มี
อุ้ยตกใจนะแมวอ้าย creeper อ้าย
อุ้ย ว้าย
ไม่ไหวแล้ว โอ้โห monster เยอะมาก
พี่ผม
oh my god
พี่ผมยังไม่มีดา
มันเยอะไปแล้ว โอ้โห
โอ้ย
oh my god
โอ้ย
เราควรสร้างบังเกอร์เดี๋ยวนี้
ผมจะตายในสาม
บังเกอร์ โอเครอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเอ้ยแม่พ่อมดพ่อมดเอ้ยดีนะมันปายาไม่ได้ โอ้ยนี่ไงเราฆ่ามันข้างล่างก็ได้
พี่
ปึ๊บ ว้าย
เออ
มีซอมบี้ขี่ไก่ด้วยซอมบี้ขี่ไก่ซอมบี้ตัวจิ๋วมันเข้ามาในรูมันเข้ามาในรูเรา ไก่ โอ้โหเอ้ยไอซอมบี้ไก่ มึงเข้ามาแล้วมึงออกทำไมเนี่ย มันมีขนแกะเนี่ยเราอยากนอนนอนนอนไม่ได้นี่หว่า
โหพี่ซอมบี้เยอะขนาดนี้จะนอนเลยเหรอ
<laughs> ขอไปข้างนอกหน่อย นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมันเยอะมาก ถ้าฝนหยุดตกเราควรสร้างบังเกอร์เลยนะเดี๋ยวผมระหว่างนี้ขุดหินเอาดินก่อนขุดหินเอาดิน what the fuck ขุดหินเอาดิน
คือยังไงครับพี่
<laughs> เอาอะไรก็ได้เอาไปหมดเอาหมดพูดบูโรแล้วเอาตายเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ craft torch วะเราขุด coal เราไม่ craft torch อย่างน้อยมันก็น่าจะช่วยได้อยู่ในนิดนึง นี่ปัก torch แล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
ว้าพี่
คือถ้าผ่านคืนนี้ไปได้กูจะสร้างบังเกอร์เลยนะเนี่ย <laughs> พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วจะตายเยอะ
โอ้ยนี่มันเมืองเถื่อน
เยอะเกิน <laughs> เยอะเกินเนี่ยพอมันยิ่งมาเรายิ่งเสียเวลานะมันจะทำให้พื้นที่มันรกขึ้นน่ะเนี่ยเริ่มรกแล้วเนี่ย
ว้า
โอเคมีฟักทองด้วยเก็บมาเก็บมาเฮ้ยเจอ diamond ว่ะ diamond มาแล้วอุ้ยได้แครอท
สอง
ตีผีเล็กก็ได้แครอทเยี่ยมเยี่ยมได้ที่ขุดเหล็กแล้วทุกคน
200 คือตรงไหน ว้า
ไป
อุ๊ยเยอะเยอะมากอะ
เฮ้ยแตงโมแตงโมแตงโม drop แตงโม drop มาแล้วได้แตงโมแล้วได้แตงโมแล้วนี่ไงเพชร
โอ้ยโอ้ยร่วงตก
มาได้เพชรก้อนแรกแล้วเว้ย ได้เพชรแล้วเว้ย ก้อนแรกสำหรับวันนี้ redstone ก็มา เอาแร่ให้หมดเฮ้ยไข่ฝนหยุดตกแล้ว
ดีดิ นี่แหละเวลาที่รอ
จังหวะนี้เรารีบทำเลยฮะ
รอเลยรอเลยโอ้โห
นี่ไง
โคตรโคตรเลอะเทอะเลยอะพื้นอะ
ใช่นี่ไงมัน
โคตรมั่ว
เป็นถ้ำไอ้มึงก็เนี่ย <laughs> หาถ้ำอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวระหว่างนี้เราขุดพวกนี้ไปก่อนตอนนี้แล้วก็มีหิน64อันแล้วนะครับเนี่ยเราทำถ้ำตรงนี้แหละมาบังเกอร์ ขุดเป็นสี่เหลี่ยม เอาบังเกอร์สักเท่าไหร่ดีเอาสัก5x5ละกันนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปมันก็เล็กแล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรพี่เราแค่ต้องการที่
ว้าย
ตกใจพี่ไม่ได้ตกใจ creeper เลย
1 2 3 4 5นี่5อยู่ตรงนี้นี่โอเค
พี่มีตัวคาไหมพี่
ไม่มีมีแต่ไม้เอาไป2 3 4 5ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวปิดหัวมันก่อนเดี๋ยวมีอะไร drop ลงมานะมันจะลกบังเกอร์เรา
เราต้องทำประตูอะพี่เอ้ยไม่ใช่ประตูเป็นบันไดขึ้นลง
โอเคปิดหัวก่อน
อืม เราต้องทำทางแบบขึ้นลงเป็นบันไดอะ
โอเคเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนนะข้างบนหัวก่อน มันจะได้ไม่มีบล็อก drop ลงมานะเริ่มรำคาญเนี่ย <laughs> จะเป็นถ้ำของแท้เนี่ย
ตัวบางครั้งมันตกใส่หัวใช่
ใช่
<laughs> เจ็บอะ นั่นไงพูดถึงโดนเลย
มันจะตกไม่หยุดนะครับจนกว่าเราจะ ขุดมัน ปิดหัวปิดหัวปิดหัว ปิดหัวปิดหัว
เอาตรงนี้เป็นทางขึ้นลงพี่
ไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยตรงกลางบ้านพอดีเลย
ไอ้กระได
โอ้ สุดไปเลย
<laughs> มันมาได้ไงเนี่ย
โอ้พี่กล่องแตก
เละดีกล่องแตก <laughs> ระเบิดขนาดนั้นกล่องมันไม่ใช่เหล็กด้วยที่จะกันได้ โอเคปิดครบแล้วเรียบร้อยบังเกอร์เสร็จแล้วนะเราติ๊ก quest แรก quest แรกเราผ่านแล้ว <laughs> โคตรบังเกอร์เลยเธอ
พี่เป็นทางขึ้นอะ
<laughs> มันโตอีกแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว
ทำกำแพงพี่ทำกำแพงเลย
เราเอาบล็อกที่เรามีทั้งหมดเราไม่อยากใช้บล็อกอย่างอื่นวางอะอยากใช้หินวางอะ
เดี๋ยว
โอ้โหของเยอะมากนี่ EP แรกอะเนี่ย <laughs> เตาเผาไม่มี
ส่วนใหญ่ไม่ได้ขุดเองนะ
ทำไม
ได้จาก creeper ระเบิด
เหรอ
<laughs> ใช่
อันนี้อะไรเอาบล็อกธรรมดา
โอ้ยเผลอครับปุ่มมา11อัน
โอ้โหคาบรบเหรอจ๊ะ ขวานพังอ่ะเอาหินก็มีเยอะนี่ มีอะไรบอก skeleton มันลงมาอยู่ข้างหน้า
อะไรพี่ มันไม่ยิงผมพี่ผมเพื่อนกัน
<laughs> โอ้จะตายแล้วกินแตงโมก่อน
แต่พี่ต้องทำทางขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่โอเคโอเค ไม้หมดอ๋อนี่ไงไม้อยู่ตัวเรา แล้วก็เตาเผา โอเคบอกว่าจะไม่มีอะไรเข้ามาระเบิดบ้านเรา บ้านเราเสร็จอุ่นไม่
ข้ามมาข้ามมัน
บังเกอร์แสนอุ่นของเรา โอ้ยล้าง <laughs> ไม่คราฟดาบไปเหรอ
ข้ามแล้วพี่ข้ามแล้ว ตีกันเองเนี่ย หลังพี่หลัง
โอ้ยจะตายแล้ว
อุ้ยสามตัวสาม
<laughs> ไม่ใช่3ตัวแล้ว4ตัว มันมาหลายตัวเกินไป ฝนมันตกบ่อยไปแล้วสภาพอากาศไม่ดี อ้าว creeper มันขึ้นบันไดมันขึ้นบันไดมันขึ้นบันไดมันระเบิด
ดู
ใครทำมันระเบิดไม่รีบทำเน้นสวยไปก่อน
สวยเน้นไม่เน้นใช้งานนะ
ปิดก็ปิด
ถ้าได้เตียงเราต้อง ฆ่าเนี่ยพี่ฆ่าแมงมุมอ่ะ
ประเด็น
เอาใหญ่
คือเราจะนอนได้ไหม
ผมไม่น่าได้อะเราต้องปักท็อต
อ๋อ กำลังจะถามด้วยว่าเราจะหาขนแกะจากไหนมันได้จากแมงมุมได้นี่หว่า
ใช่ใช่แมงมุมต้องฆ่าแมงมุม โอ้ยจะปีนขึ้นสูงๆ โอ้ยตก เหมือนว่ามันจะมีสปาวผม คิดว่าอย่างนั้น
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคเราเริ่มปิดหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็ <laughs> กำลังจะบอกว่ามีทางที่ซอมบี้ขึ้นได้ มามองขึ้นทางระเบิดเอาละตอนนี้บ้านเราปลอดภัยแล้วเรียบร้อย ซอมบี้ลงมาไม่ได้ละ มันก็ยังลงมาได้อยู่มีทางอยู่เดี๋ยวขอเคลียร์งานก่อน มีเสียง creeper
เก็บงานเก็บ
ปิดปิดปิดโอเคเรียบร้อย บ้านเราปลอดภัยแล้วเว้ย ทีนี้ก็เคลียร์ในบังเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว โอเคเสร็จแล้วทีนี้บ้านเราปลอดภัยจริงๆแล้ว <laughs> 1 2 3 4 1 2 3 4เราต้องปิดตรงนี้นะ เราเน้นสวยงามเน้นสวยงามเราอยากให้พ้นไปดี1 2 3 4แต่มัน5ไม่เป็นไรงั้นขุดออกแล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย ขุดออกแล้วแม่งเป็นข้างนอกอะโอ้ย ทีนี้เราก็อยู่ใต้ดินแล้วนะคือนี่แค่ quest เดียวอะแล้วคือมันยังมีประมาณ10 กว่า quest อะ20 กว่า quest ได้อะคือแบบเยอะมากแค่ quest เดียวยังขนาดนี้
คือต้องไปดีเอ็นแน่มัน <chuckles> แล้วตอนนี้มันโดนถมไปไหนก็ไม่รู้
โอเค เรียบร้อย หมดยังวะเนี่ย1 2 3 4 5โอเคตรงนี้ขุดออกนะฮะ เราจะทำจนกว่ามันจะเสร็จเรียบร้อยครับบังเกอร์เราเสร็จแล้วนะอันนี้ถือว่าเราเสร็จภารกิจแรกไปจริงๆแล้วนะครับก็บังเกอร์เรา 5x5 ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะก็เราก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะถือว่า quest แรกก็เหนื่อยแล้วนะฆ่าซอมบี้ก็เหนื่อยแล้วนะฆ่าทั้งคลิปเลย <laughs> ยังไงสำหรับแบบ Falling วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนละกันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมส่วนช่องไข่ก็ใต้
เรา ไปดูข้างบนกัน
description นะครับเผื่อใครอยากไปกดนะครับเผื่อใครแบบอยากทำ YouTube อะไรเงี้ย <laughs> ไปกดเผื่อไว้โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
เราดูข้างบนกันหน่อยพี่